ขอโอกาส คณะสงฆ์ ในที่นี้มีท่านพระครูวิโรจน์วรานุกูล เลขานุการ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเจ้าอาวาส วัดบ้านเค็งใหญ่ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับ เจริญพร ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเค็งใหญ่ พ่อใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านเค็งใหญ่ ศรัทธาสาธุชน ทุกคนที่มาร่วมใส่บาตรทำบุญมื้อนี้ เพิ่นว่ามื้อนี้ยามเช้าให้เว้าหน่อยๆอย่าเว้ายาวเพิ่นว่าไม่ออกควันแดดเพิ่นว่า <laughs> เอาสั้นๆจักหน่อยเนาะ ปรารภ เบื้องต้นหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นหลวงพ่อพระครูน้อย ว่าอยากให้บ้านเค็งของเฮา มีถนนวัฒนธรรมเพิ่นว่า เป็นถนนวัฒนธรรม เห็นบ้านอื่นเมืองไกลเพิ่นมีถนนวัฒนธรรมวัดบ่อชะเนง ถนนวัฒนธรรมบ้านหัวดง บ้านเข่งของเฮากับบ้านตำบลคือกันนะสิบ่มี ถนนวัฒนธรรมนำเพิ่นเนี่ยบ่ว่าซั่น เลยอยากสร้างถนนวัฒนธรรม คำว่าวัฒนธรรมแปลว่าหยัง วัฒนธรรมแปลว่า ระบบขนบธรรมเนียมประเพณีอันให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง แก่สถานที่นั้นๆอันที่สอง วัฒนธรรมแปลว่าสิ่งที่บรรพชนทั้งหลาย ได้คิดค้น สิ่งที่เป็นประโยชน์ เสร็จแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาผูกขึ้นเป็นระเบียบประเพณี วัฒนธรรม วัฒนธรรม จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง วัฒนธรรมเกิดขึ้นมาได้ ก็เกี่ยวเนื่องกับด้วยพระพุทธศาสนา พุทธเจ้าเพิ่นเว้าถึงไว้ว่า ความวุฒิธรรมธรรมเป็นเหตุ แห่งความเจริญมีอยู่สี่อย่าง อย่างที่หนึ่งเรียกว่า สัพปุริสังเสวะ สัพปุริสังเสวะแปลว่าการคบหาสัตบุรุษคบหาบัณฑิต คบหาบัณฑิตเสร็จเรียบร้อย อันที่สองบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีแห่งความเจริญอันที่สองก็คือสัทธรรมัสสวนะ เมื่อเฮาได้อยู่ใกล้บัณฑิต เฮาก็สิได้ฟังสิ่งที่เป็นคุณงามความดี แนวใดเป็นบ่อเกิดหนทางแห่งความเจริญ บัณฑิตเหล่านั้นเพิ่นก็สินำ เอาคุณงามความดีมาบอกมาสอนมาบอกชี้แนะแนวทางให้เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติ พอเขาบอกอันที่สาม พอเขาได้ฟังเพิ่นแล้ว พุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อว่าผู้นั้น เป็นครูบาอาจารย์ของเฮาเพิ่นบอกว่าต้องมีโยนิโสมนสิการ เฮาฟังแล้วเฮาอย่าเฝ้าเฮ็ดตามเด้เพิ่นว่า ให้เราพินิจพิจารณาคิดตรองดูก่อน ที่บัณฑิตเพิ่นเว้าให้เฮาฟังนั่นเอ๊ะมันแม่นคือเพิ่นบ่นอ ลองลงมือทำเบิ่งก่อนอย่าเฝ้าเชื่อ ลองลงมือทำตามเออเห็นผลจริงเฮาก็จังเชื่อจังทำตาม ด้วยความ สุดจิตสุดใจมันเถาะต้องมีโยนิโสมนสิการ พอมีโยโยนิโสมนสิการแล้วก็มาที่ข้อสุดท้าย ธรรมานุธรรมปฏิปติ นั่นหมายว่าการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามคำที่เฮาได้ฟังเฮาได้พิจารณามาละ ดังนั้น ถนนวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นแก่เฮาท่านทั้งหลาย เฮาจำเป็นจะต้องมีที่ปรึกษาดี หลวงพ่อเจ้าอาวาสพระครูหน่อยของเฮานี่เป็นที่ปรึกษา มื้อนี้เฮาได้เห็น เฮาบ่เคยได้มีบิณฑบาตอ้อมสระอ้อมหนอง เฮาบ่เคยได้มี กิจกรรมที่ญาติโยมออกมารวมกันจังซี่บ่อยครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮามีที่ปรึกษาเฮามีท่านนายกเทศมนตรีมีพ่อใหญ่กำนัน มีพ่อใหญ่บ้าน เป็นผู้ให้คำปรึกษาร่วมกันสมัครสมานสามัคคีเฮาก็จะได้ฟังชี้แนะแนวทางคันหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระครูหน่อยเพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนายกเทศมนตรีก็บ่เอานำ หลวงพ่อ ท่านกำนันพ่อใหญ่บ้านบ่เอานำประกาศบอกญาติโยมบ่มีไผมาใส่บาตรได้แม่นบ่ ต้องได้ร่วมกัน ฟังความคิดเห็นหลายดอกหลายด้าน เสร็จแล้วเมื่อได้ฟังแล้วก็มาคบคิดขบคิดร่วมกันว่าเราจะทำอย่างไร เมื่อตกผลึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นแนวปฏิบัติ สิ่งหนึ่งที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ที่ท่าน พระครูของเฮาเพิ่นเฮ็ดขึ้นก็คือประเพณีใส่บาตร ประเพณีใส่บาตรเป็นประเพณีของชาวพุทธ ตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่พุทธเจ้าเพิ่นยังอยู่เด้ พุทธเจ้าเพิ่นอยู่เพิ่นก็ออกไปบิณฑบาตทุกมื้อ เพิ่นเป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นบ่ได้ถือว่าเพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วต้องมีญาติโยมเอาเข้ามาถวายอยู่พระคันธกุฎี เสวยสุขสำบายบ่มี ตื่นเช้ามาพุทธเจ้าเพิ่นสิเล็งญาณเบิ่งแล้วโอ้มื้อนี้สิไปโปรดผู้ใดน้อ ผู้ที่เพิ่นมักไปโปรดก็คือ คนทุกข์คนยาก คนทุกข์คนยากนี่เขาไปเล็งที่เขาไปในญาณเพิ่นก่อนเด้ เจ้าที่เป็นเจ้าใหญ่นายโตที่เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ อันนั้นมีคนโปรดหลายอยู่แล้ว แต่ว่าผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้เล็งญาณว่าโอ้ผู้ใดน้อมีบารมี สมควรที่เฮาได้โปรด พระพุทธเจ้าไปโปรดเพื่อไปเห็นผลทันตา จากที่เป็นคนป่วยกระซอกกระแสะก็หายป่วย จากที่เป็นคนจนก็กลับมารวยจากที่เป็นคนจนก็กลับมาเป็นเศรษฐีได้ ด้วยอานุภาพเห็นบ่อานุภาพแห่งการใส่บาตร พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาก็เลยถือกตินี่ วัฒนธรรมการใส่บาตรพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาสมัยก่อนที่สอนลูกสอนหลานเด้ เข้าหวดนี่ เข้ากระติบนี่ คันบ่ได้หันได้ใส่บาตรสิบ่กินเด้ คนสมัยก่อนนะ เพิ่นสิบ่สิบ่หันกินน่ะนะอย่างน้อยให้ได้ตักให้ได้เอาใส่บาตรก่อนมันเนาะ ให้ได้ใส่บาตรถวายพระบูชาพระพุทธเจ้า ให้เลือดให้เนื้อแก่พระสงฆ์แล้วโอ้มีความสุข มีความสุขแล้วกินข้าวกินนั่นคือยังเพิ่นได้ปฏิสังขายโยให้แล้วนะนะ สิ่งใดที่ครูบาอาจารย์ปฏิสังขายโยนี่เสสังมังคลังยาจามิเป็นมงคลแก่ลูกแก่หลานเป็นมงคลแก่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม้ว่าเฮาบ่ได้ถือปิ่นโตแม้ว่าเฮาบ่ได้ถือกองเขากองนั้นน่ะ มาใส่บาตรฮอดวัดเอามาให้พระเพิ่นฉันแต่ว่ากระติบเขาเนี่ยเฮาได้ เอาออกมาใส่บาตรแล้วเหมือนกับเพิ่นพิจารณาปฏิสังขายโยให้แล้ว ลูกหลานเอาเข่าเอาน้ำที่เหลือจากพระคุณเจ้าเพิ่นพิจารณาแล้วเอาไปรับประทานเอาไปกิน ก็เกิดเป็นคุณงามความดี คือจัง ลูกชาย ลูกชายของโยมผู้หนึ่งเนาะตั้งแต่ผู้ใดตั้งแต่กลางพุทธเจ้าเพิ่นยังอยู่เหมือนเด้ แม่เพิ่นนั่นแพ้ท้อง แพ้ท้องบ่อยากกินหยังอยากกินข้าว หลังเหลือจากที่พระอันพระคุณเจ้าเพิ่นฉันแล้วแต่เด้เพิ่นก็นิมนต์พระคุณเจ้ามาพระคุณเจ้าก็ฉันเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็กลับวัดเพิ่นก็ได้ปั้นข้าว ได้ปั้นข้าวจาก จากที่เหลือจากที่พระคุณเจ้าเพิ่นฉันแล้วนะเอามาเอามากิน กินแล้วจากที่แพ้ท้องจากที่ห้ากวห้ากวง <laughs> เฮ็ดจังไดก็บ่เซากินข้าวไปแล้วโอ้ยครรภ์อุดมสมบูรณ์ เด็กน้อยผู้นั้นนี่มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีผู้นี้ลูกเพิ่นนั่นน่ะ ย้อนนี่เด้ย้อนได้กินข้าวเสพสลอเสสังมังคลังญาจามินี่ล่ะเห็นบ่ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการใส่บาตรถ้าเฮาบอกลูกบอกหลานสอนลูกสอนหลานให้ตื่นเช้ามา ลูกเล็กเด็กแดงเอ้ยจำไว้เด้อกระติบข้าวหวดข้าวที่เฮาได้ใส่อันหุงแต่ละมื้อนี่ให้ได้ใส่บาตรพระเพิ่นก่อน ใส่บาตรแล้ว เฮาก็จังเอามารับประทานเอามากินเป็นบุญเป็นกุศลแก่เฮา อันนี้มันมันทรงบอกถึงคุณงามความดีด้วยการให้ผลแห่งทานนั่นเด้ พุทธเจ้าเนาะ เจตนาหังกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม ตัวเจตนาเนี่ยสิเป็นตัวบ่งบอกแห่งผลของการให้ทาน คันกระติบเขานี่เฮาคิดว่าใส่บาตรแล้ว เฮาจังสิกิน เวลาผลของทานมันให้ ผลของทานก็สิขึ้นหาเฮาก่อนได้บัดเนี่ย สิไปให้ผู้อื่นเนี่ยเนี่ย ผลของท่านว่าไปเฮ็ดบุญนำกันทั้งเบิดนี่หลายๆคนนี่ ผลของท่านที่ให้เขาก็จิคิดหาเด้ ผลของทานก็จะคิดหาเอ๊ะไม่ใช่ไดเราตั้งจิตตั้งใจ ไม่ใช่นี่ตั้งจิตตั้งใจว่า บ่ได้ใส่บาตรที่บ่กินเวลาให้ผลต้องให้ไม่ใช่นี่ก่อนเด้ พอเราตั้งจิตตั้งใจไว้จังสิก่อนหมู่น่ะนะเห็นบ่ เวลาให้ผลให้ท่านผลของทานก็จะให้ตามเจตนาของเรา ในเมื่อเฮาให้ เมื่อในเมื่อในเวลาที่เราให้เรามีเจตนาว่าสิให้เพิ่นก่อนเฮาก็จังสิได้กิน เวลาผลของทานสิให้เขาก็ต้องคิดเฮาก่อนสิให้ไม่ใช่นี่ก่อนจังสิให้ผู้อื่นจังซี่นะนะ คันเฮายังตกทุกข์ได้ยากอยู่ บุญกุศล กะสิซอยเหลือเฮาให้เฮาพ้นจากความทุกข์ได้ยากเป็นป่วยเป็นไข้ซวยอซอแอแสโอ้สิล้มสิตาย บุญกุศลก็สิมาส่งให้ผลโอ้จะเฝ้าจะเฝ้า แม่ใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่ยังบ่สมควรตายดอก เวลาเราเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนี่เราตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดให้เรามีอายุยืนยาวไปอีกต่อหน่อยก่อน ให้เราเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล สมกับที่เราตั้งใจไว้ก่อนตายแล้ว ออกไปจากโลกนี้บุญกุศลที่ได้ส่งเราไปเกิดในสุคติภูมิโลกสวรรค์ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์กับเป็นคนมั่งมีร่ำรวย บุญกุศลก็สิได้ส่งให้แนวนี้ เหมือนวัฒนธรรมการใส่บาตรอาจารย์พระครูวิโรจน์วรานุกูลนี่ เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเห็นท่านทั้งหลายเห็นผ่านกิจกรรมถนนวัฒนธรรมแห่งนี้ ขันบ่มีแนวนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเออบางคนก็อาจสิใส่บาตรอยู่นำบ้าน บางคนก็อาจจะบ่เห็นความสำคัญ แต่พอมาได้มีโอกาสมาร่วมถนนวัฒนธรรมแนวนี้ ได้ฮู้ได้เห็นว่าวัฒนธรรมการใส่บาตรของชาวพุทธมีความสำคัญ ต่อเราท่านทั้งหลายสืบมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ พุทธเจ้าตั้งแต่องค์ก่อนๆเพิ่นก็ออกบิณฑบาตญาติโยมก็มาใส่บาตรญาติโยมก็ได้รับความสุขความเจริญจากการใส่บาตรอันคือกัน เพราะฉะนั้นอู่ข้าวอู่น้ำจะเกิดความเจริญแก่เราท่านทั้งหลาย ถ้าเราบำเพ็ญบุญกุศลไว้บุญกุศลบ่ย่อมให้เฮาตกทุกข์ได้ยากดอก แต่ว่าบางคนนี่ต้องอาศัยบารมี บางที่มันมันบ่พอสิฮอดหม่องสิประสบผลสำเร็จ คือจังเฮาสิฮอดสิสิเดินทางไปไสสักอย่างนึงนี่เฮาไปฮอดแค่เทิงทางแล้วเฮาก็กลับน่ะนะ บุญกุศลมันก็เลยคือยังบ่ผลิตผลจักเทื่อแต่เด้ แต่ว่าแต่เฮาเอาเมื่อยปานใดก็สิย่างให้มันฮอดแล้วว่าซั่น คันเฮาไปให้มันฮอดเฮาก็สิถึงจุดหมายปลายทางเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญบุญกุศลบางที่ก็ต้องอาศัยความต่อเนื่องไปเรื่อยๆพอมันผลิตพอมันถึง สถานที่ที่มันจะถึงบ่มีผู้ใดมาขัดขวางบุญบารมีของเราได้ บ่สมพ่อได้ก็สิได้บ่สมพ่อรวยก็สิรวยบ่สมพ่ออายุยืนก็สิอายุยืน ดังนั้น วันนี้บ่ที่เว้าสั้นๆก็เว้ายาวมาจักหน่อยไม่ออกก็ฮ้อนแดดเนาะขออภัยในส่วนนี้ก็มื้อนี้ถือว่า ได้มาสนทนาให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมการใส่บาตรวัดต่อไปบ้านของเฮาวัดของเฮาก็จะมีถนนวัฒนธรรมกิจกรรมในการใส่บาตรยามมื้อเช้าจังซี่ก็สิมีอยู่ต่อเนื่องแต่อาจารย์พระครูเพิ่นก็อยากให้มีให้เห็นแต่วัฒนธรรมทุกอย่างจะเกิดมีไม่ได้ถ้าไม่มีคนร่วมไม่มีคนสนับสนุนไม่มีคนร่วมกิจกรรมเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเห็นความสำคัญวัดถนนวัฒนธรรมของเฮาเกิดขึ้นเราจะต้องมาเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อให้เกิดคุณงามความดี บ่ได้เกิดแก่ไผเกิดแก่ตัวศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านนายกเทศมนตรีท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นเพียงแค่ผู้อำนวยการให้เกิดบุญกุศลเกิดมีแก่ตัวเราท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นอาตมาภาพมื้อนี้ในนาม ตัวแทนของคณะสงฆ์ของอาจารย์พระครูวิโรจน์วรานุกูลเนาะเจ้าอาวาสบ้านเค็งใหญ่ของเฮาก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านนายกเทศมนตรีท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนทุกท่านที่มา ร่วมใส่บาตรทำบุญในข้าวครั้งนี้ขออานุภาพแห่งคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญในข้าวครั้งนี้ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ขอพระองค์ ทุกๆพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญปราศจากโรคาพยาธิศัตรูหมู่มารพยันอันตรายอย่าได้มาแผ่วผ่านพระองค์ทุกๆพระองค์ขอทุกพระองค์จงสนพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยไปอีกนานเท่านานและขอบุญกุศลเหล่านี้ จงถึงแก่คณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศลใส่บาตรทำบุญถนนวัฒนธรรมบ้านเชียงใหญ่นำสันติสุขสู่ประชาชนในวันนี้ขอญาติโยมทุกท่านจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติหากมาดแม้นว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นของศรัทธาสาธุชนทุกท่าน จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอุปัทวะอันตรายทั้งหลายอย่าได้มาเบียดเบียนสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการโชคลาภร่ำรวยเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีโอกาสนำตนเข้าสู่อมตะมหานิพพานในการอันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ อ่าต่อไปญาติโยมเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรเด้อ อ่าเนี่ย เดี๋ยวเตรียมตัวอ่า อ่านิมนต์อาจารย์ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโน สุขัง ภะลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนาน จะสาธุคโรกพยาเวราโส กาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินานสันตุอเสสโต ชยสิทธิธนังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ คังโบ เทียจยสวานสัตวานสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภ วตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต